ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ
การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานครู องค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ของนางสาวมยุรี วังโน ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเทพประธาน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโสม ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวมยุรี วังโน เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บ้านเทพประธาน ตำบลน้ำโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ที่ทำงาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเทพประธาน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโสม ประวัติการรับราชการ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้ารับตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเทพประธาน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี วันที่ สอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเทพประธาน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา นางสาวมยุรี วังโน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านเทพประธาน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากศูนย์พัฒนาการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาประถมวัยศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต
ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่หนึ่ง พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ผู้ขอรับการประเมิน เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติปฏิบัติวินัยครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติราชการตรงเวลา มาปฏิบัติงานก่อนเวลา ทำงานเต็มเวลา เต็มความสามารถ มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกติกา มารยาท และแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติตนอยู่ในศีล ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้เรียนและผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน สอง ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มาใช้ประโยชน์ในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีและยกย่องเชิดชูเกียรติของวิชาชีพ สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินตระหนักดีว่าการเป็นครูต้องมีการรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นอกจากปฏิบัติงานในหน้าที่แล้ว ยังอบรมสั่งสอน ด้วยการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมให้นักเรียน เป็นคนดีมีวินัย มีจิตสาธารณะ มุ่งผลประโยชน์เพื่อส่วนรวม สี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยัน มุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองในหลักของประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ห้า การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมิน ดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย มีความประหยัด มัธยัสถ์ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้ขอรับการประเมินมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติราชการตามตำแหน่งหน้าที่ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดกับผู้เรียนและราชการเป็นที่ตั้ง ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและเสร็จตามกำหนด ปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบ ไม่ประมาท มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ที่เหมาะสมตามวัย ตามประสิทธิภาพ มีความพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐาน เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สนับสนุนสานต่อความร่วมมือกับผู้ปกครอง และครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ประเมินพัฒนาการตามวัย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชน ส่งบุตรหลานมาศึกษาในศูนย์ ด้วยความไว้วางใจ ทั้งยังให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถานศึกษาได้รับความยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา และศึกษาดูงานกับต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก มีการเรียนรู้พัฒนาตนเอง จากระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ หนังสือ และเอกสารวิจัยอย่างสม่ำเสมอสมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ผู้ขอรับการประเมิน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมกิจกรรมที่เน้นการทำงานเป็นทีม เช่น กิจกรรมวิชาการ โดยการยอมรับฟังความคิดเห็นเพื่อนร่วมงาน และมติที่ประชุม ส่งผลให้เกิดความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งผลให้การปฏิบัติงานต่างๆ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินมีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำกำหนดการสอนตามประสบการณ์สำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับความสามารถ และความต้องการของผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการสอนแบบบูรณาการ เพื่อให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์ตรง ได้ทุกทักษะการปฏิบัติ มุ่งเน้นคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม จัดทำสื่อการเรียนการสอนที่ออกแบบนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ สมรรถนะที่ หก การพัฒนาผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีประชาธิปไตยในการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม ให้นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ และพัฒนาตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สมรรถนะที่ เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินได้มีการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียน ทั้งภายในและภายนอก เพื่อสนับสนุนให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และให้ความสำคัญกับความสะอาด ปลอดภัย กระตุ้นให้ความสนใจใฝ่เรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ สาม ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ มีจรรยาบรรณของความเป็นครู มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริมสนับสนุน เอาใจใส่ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรักความเมตตา และความปรารถนาดีต่อศิษย์เสมอมา สอง ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งและคุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยฐานะ ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้สอนเป็นอย่างดี โดยการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ดำเนินการวิจัยในชั้นเรียน วัดและประเมินผลตามสภาพจริง และนำผลไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้ยังปฏิบัติตนทางวิชาการ และให้บริการสังคมเป็นอย่างดี สาม ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีการพัฒนาตามศักยภาพของตน มีทักษะการเรียนรู้และดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความร่าเริง แจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน และมีความกระตือรือร้นในการเรียน ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาตนให้ดีขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อผู้เรียน ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สืบต่อไป